สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดบล็อกปริศนาของ Kidz and Kitz กันนะฮะ เอาจริงๆวันนี้ผมกลับบ้านมาแล้วทีนี้ก็มีของมาส่งแล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าใครมาส่งเพราะผมไม่ได้ซื้ออะไรไว้แล้วทีนี้มันเป็นบริษัท Kidz and Kitz มาส่งนะครับซึ่งกล่องมันแตกต่างจากกล่องโดยปกติของเขานะซึ่งปกติบริษัท Kidz and Kitz เขาจะส่งเป็นกล่องลังแต่ว่ารอบนี้เขาส่งเป็นกล่องที่เป็นสีเขียวแล้วก็มีลายเป็นต้นคริสต์มาสนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าแปลกใจมากว่าเฮ้ยเขาส่งอะไรมาให้ผมคือปกติถ้าเขาส่งของที่จะให้รีวิวมามันก็จะเป็นแบบกล่องธรรมดาของพัสดุธรรมดาแต่ว่ารอบนี้มันค่อนข้างที่จะแปลกมากนะครับแปลกกว่าเดิมมากผมก็เลยสงสัยว่ามันคืออะไรนะฮะวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาลองเปิดดูกันนะฮะว่าข้างในนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วมันจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับนะก็ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ชื่อเปิดมาเฮ้ย เดี๋ยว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 นี่มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนผมผมเริ่มผมเริ่มงงละเฮ้ยอันนี้ตกใจมันคืออะไรกันอ่ะเดี๋ยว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 คือแบบวันนี้อยู่ดีๆก็มีของมาส่งนะครับผมก็เลยลองมาเปิดดูเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างโอโมชิโร่มากมันแบบสีเขียวอ่ะเป็นธีมแบบคริสต์มาสเลยนะผมก็แอบคิดเล่นๆว่าเขาจะส่งของขวัญคริสต์มาสมานะอาจจะเป็นของขวัญคริสต์มาสจริงๆก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันคืออะไรอ่ะ อ่ะ อันนี้คือ New Year สองพันยี่สิบสอง นะ Happy New Year นะอ่าสุขสันต์วันปีใหม่เนาะแล้วก็จะเป็นตัวของ เค เค พี อาร์ Pack นะครับเฮ้ย โคตรเจ๋ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 เฮ้ย โคตรเจ๋ง เดี๋ยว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 เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จัดอันนี้จะเป็น การ์ดนะครับนะยิ่งเจ๋งอ่ะสวยงามมากอันนี้เป็น Battle Spirit นะครับมีปั๊มของตัวเอ่อ New Year สองพันยี่สิบสองด้วยนะอันนี้เป็น Excel นะครับของอาสกานะ ปั๊มเหมือนกันปั๊มทองโหสวยมากนะครับนะนี่โหปั๊มทองลายวัตเตอร์เบดกิฟต์โอ้โหปั๊มทอง สตาร์แฟกทาสุคุปั๊มทองแล้วก็แฟกนะครับสไตล์อย่างหนึ่งนะปั๊มทองซึ่งโอ้โหสวยงามมากเป็นปั๊ม New Year สองพันยี่สิบสองนะโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงเดี๋ยวนะอันนี้เซอร์ไพรส์อันนี้เซอร์ไพรส์จัด คือตอนแรกอะเปิดมานึกว่าจะเป็นแบบเขาส่งอะไรมาวะทำไมกล่องมันใหญ่ยังแล้วก็แบบกล่องมันแบบสีเขียวคริสต์มาสเลยนะเออเจ๋งดีอ่ะแล้วผมก็ ค้นพบ Playmat นะครับนะเหมือนจะเป็นตัว Playmat ดี แอท นะฮะอ่าของไทยเนาะซึ่งเอาจริงเป็นลายที่สวยเลยแหละได้ Playmat มาด้วยนะเป็น Playmat ไทยนะครับอันนี้ผมผมพยายามตั้งกล้องสูงๆนะมันได้แค่นี้จริงๆคังฮีโร่นะครับนะนี่ก็เป็น Playmat ที่น่าจะเคยวางขายก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเคแล้วก็น่าสนใจมากๆอ่าอันนี้จะเป็นตัวกล่องนะฮะกล่องของเพลเนาะซึ่งน่าจะเป็นปกติเลยนะในนี้ก็จะมีตัวของฮิลบายของอ่าของตัวแกลนบูแล้วก็เพลมาให้นะก็จะเป็นกล่องแหละ อ่ะอันนี้เป็น sleeve เป็นไงล่ะมี sleeve ให้ด้วยโอ้โหโหยขนาดไหนนะ เค เค อ่าเป็น sleeve ของแวนการ์ดเนาะลายของอ่าหลัง G Unit นะครับนะหลังดำด้วยแล้วก็เป็นตัวของแฟ้มการ์ดนะฮะก็ได้มาเหมือนกันนะโอ้ข้างหลังเป็นอาชาด้วยน่ารักสุด นะโอเค เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ <laughs> โคตรเซอร์ไพรส์โคตรเซอร์ไพรส์จริงเพราะผมไม่เคยเห็นแบบคนที่ทำ YouTube แล้วแบบช่องการ์ดอะแล้วแบบมันรีวิวอะไรแบบนี้นะ หรือว่าปกติเขาส่งให้ไหมหรือไม่ส่งหรือส่งเพิ่งส่งเพิ่มแค่ปีนี้หรือยังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่แบบของขวัญคริสต์มาสนี่เอง โอ้โห สุดยอดยังเจ๋งอะไม่ธรรมดาจริงครับทุกคน อ่ะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับการเปิดบล็อกที่ เค เค ส่งมาไปแล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากบอกเลยว่างงเลย ตอนแรกก็แบบไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรเลยนะแบบผมก็ยังงงอ่ะผมเฮ้ยมันคืออะไรวะคือแบบกล่องมาสวยมากนะกล่องเป็นสีเขียวนะครับเป็นรูปต้นคริสต์มาสเนาะอ่าเป็นลายขาวนะซึ่งน่ารักมากกล่องน่ารักมาก แล้วก็เปิดเข้ามาข้างในนะก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะก็แบบผมไม่เคยเห็นช่องการ์ดของไทยที่ได้สปอนจาก เค เค แล้วส่งแบบนี้มารีวิวเหมือนกันนะเอออันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเห็นครั้งแรกเลยก็เลยค่อนข้างแบบตกใจมากนะไม่รู้ว่าช่องอื่นก็น่าจะได้นะตัวของ Box Happy New Year นี้ด้วยนะอ่ะเรามาดู detail กันดีกว่านะครับว่าของที่เราได้รับมานี่มีอะไรบ้างเนาะอ่ะอย่างแรกก็คือตัว Playmat นั่นแหละ Playmat ไทยเนาะซึ่งได้มาอย่างดีเลยนะฮะก็เป็นลาย ดี เอท เนาะก็นี่โคตรเท่นะฮะอันนี้ผมก็ปูไว้เลยเนาะโอเคแล้วก็ อ่ะอย่างแรกนะครับเราจะได้ตัวของนี่เลยนะฮะเป็นกระดาษนะเขียนว่า Happy สองพันยี่สิบสอง New Year นะนี่แล้วก็จะเป็นน้องมาสคอตของ เค เค หรือเปล่านะฮะอ่าก็น่ารักมากครับผมรูปนี้สวยงามมากแล้วข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ เค เค ด้วยนะฮะโอเคแล้วก็ข้างหลังครับผมก็จะเขียนว่าในโอกาสขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับบริษัท Kidz and Kitz จำกัดนะขออวยพรให้ทุกท่านนะครับและครอบครัวมีความสุขมีสุขภาพที่ดีพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งร่วมก้าวข้ามวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันนะก็ข้างล่างจะเขียนว่า Kidz and Kitz ด้วยนะสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท Kidz and Kitz ในอย่างนี้โอ้โห ยังเจ๋งนะครับนะอ่ะก็ค่อนข้างดูดีนะฮะโอเคเรามาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรต่อด้วยนะก็ จะมีตัวของกล่องนะครับนะเป็นกล่องไทยนั่นแหละนะฮะซึ่งเป็นตัวของเพลกับแกนบูเนาะก็ข้างในก็ปกติอยู่แล้วเนาะก็จะมีตัวของฮิวบายแถมเข้ามาด้วยเนาะก็ปกตินะครับไม่มีอะไรพิเศษเนาะสำหรับกล่องอ่าแล้วก็จะมีตัวของ sleeve ด้วยนี่อันนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะเป็น sleeve ไทยนะครับนะที่ด้านหลังเป็นลายเกรดสี่แวนการ์ดนะฮะค่อนข้างโอเคเลยนะฮะนี่ก็เป็นวันนี้เป็นมือหนึ่งแล้วก็ข้างหลังเป็นลายสีดำด้วยเนาะซึ่งก็เขาเคยวางขายมาแล้วแหละนะฮะเจ้าตัวนี้เนาะก็ได้มาด้วยนะฮะแล้วก็เอ้ยผมลืมตัวนี้ไปได้ไงเนี่ยในซองจดหมายนะในซองจดหมายแกะแป๊บแกะแป๊บอ่ะนี่เป็นตัวของเจ้าการ์ด promo เลยนะฮะเป็นปั๊มทองนะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบสองด้วยนะซึ่งถือว่าสวยงามมากนะอันนี้ Battle Spirit นะฮะก็นี่ detail การ์ดสวยงามนี่โคตรสวยแล้วก็จะเป็น gift ที่เป็น Accel เนาะของปั๊มปั๊ม Happy New Year เหมือนกันนะฮะมีคำว่า Kidz and Kitz ด้วยนะฮะอ่าก็ สวยงามนะครับนะอ่าเป็น gift Accel เนาะอ่าของอาสกะนะครับนะคนเล่นเพลมูนเนาะก็สวยงามฮะเป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะฮะอ่าแล้วก็จะเป็นบัตเตอร์เบดนี่โห gift ในตำนานโคตรเท่นะเป็น art บัตเตอร์เบดเนาะแล้วก็เป็นปั๊มสองพันยี่สิบสอง Happy New Year นะสวยงามมากนี่โหย เจ๋งจัด แล้วก็เป็น flag นะครับของ Buddyfight ด้วยนะ ก็จะเป็นอ่าทาโซคุนะฮะ ก็มีปั๊มเหมือนกัน New Year สองพันยี่สิบสองนะโห สุดเจ๋งเลยนะฮะ เป็น flag นะครับ แล้วก็จะเป็น flag ของ Star Dragon World อีกแล้วนะฮะ ก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับนะ ปั๊มเหมือนกัน ปั๊ม Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะครับนะ สวยงามอีกแล้วนะฮะ โอเค ตามนี้นะครับ การ์ดที่เราได้มานะฮะ โอเค อย่างเจ๋ง แล้วก็ที่ได้มาเป็นอย่างสุดท้ายก็จะเป็นตัวของแฟ้มการ์ดนะครับนะ ก็เป็นหน้าของตัวเกสีอาชาเนาะ แล้วก็ด้านหลังเป็นอาชาร่างแรกเลยนะครับนะร่างฐานเนาะ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับแฟ้มการ์ดเนาะก็โอเคนะครับ ที่เราได้มาก็ประมาณนี้นะฮะ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปที่ยาวมากเนาะ คือผมผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากที่แบบเขาส่งนี่มาเนาะ ไหนๆมันก็จะจบปีแล้วเนาะ ก็ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะ บริษัท Kidz and Kitz นะครับนะ ก็น่าจะอยากให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีกำลังใจนะฮะ ก้าวข้ามโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะ ก็ขอขอบคุณนะทางบริษัท Kidz and Kitz จริงๆนะครับ ที่ส่งตัวของ Happy New Year สองพันยี่สิบสอง มาเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะฮะ ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ก็วันนี้มาเปิดขำๆนะ เปิดเล่นๆเนาะ ก็ขอขอบคุณทางบริษัท Kidz and Kitz อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่งตัวของกล่องนี้มาให้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ